ครับพี่น้องเฮาผมกลับมาแล้วเด้อก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตนะครับมื้อนี้ก็ จากที่ไปหาเดือนสายท้ายควายกันอยู่ เกือบสองปีแล้วครับพี่น้องเฮาจริงๆช่องเหตุผลเหนือชีวิตผมก็บ่ได้ถิ่มไปไสเด้ ยังอยู่นะครับมื้อนี้มายามอ้ายยามไส้ พระเอกคนเก่าคนเดิมของช่องนะพี่น้องเฮาบ่ได้พ้อกันดน เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมีแผนพาผมไปเปิดซิ่งสถานที่ท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาพ้อกับเราสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ
โอ้ บ่เห็นหน้าเห็นหนวดกันสองปี โอ้ตกมาปีนี้เฒ่าลง
นุ่มไปนาก็ซ้ำกินยาพิเศษแล้วเนาะผู้ใดสิบ่เฒ่าเป็นนา
เคยเห็นไหนหน้าที่การงานไหมครับ
ก็ นี่ล่ะสีเสียไหมครับพี่น้อง
ครับผมอันนี้อยู่อยู่นี่เลยเนาะอยู่หม่องทำงานเลยเนาะครับผมกับพี่
ทำงาน
แต่ก่อนนี่เฮาอยู่ไอ้อบทเนาะนำกันเนาะ
แม่นครับ
ก็ได้ไป
พอครับ บ่าวปัด
ล่องกันอยู่สมัยตะกี้เฮานู่ทางอักเอาเนาะพี่วงเนาะ โอ้คันเปรี้ยวหั่นศพกับ น้องชมพู่บ่มานี่เฮาเพียกแห้งเถอะเด้
เออ
<laughs> แต่ก็สร้างมันต่อพี่น้องเฮาตามยุคตามสมัยมันมื้อนี้สิพาผมไปไสครับ
ว่าพักเที่ยงนี่ก็ว่าสิว่าพาไปเบิ่งเกาะ
เป็นกอผุดขึ้นใหม่เนาะ
จริงๆแล้วมันบ่แม่นเกาะดอกพี่น้องแต่ว่ามาปีสองปีมานี้มันน้ำมันขึ้นมันก็เลยเป็นเกาะ
อ๋อ มันก็เลยเป็นเกาะ
แม่น
หมายถึงว่ามันมันเข้าท่วมพื้นที่บ่
แม่นมันเข้าท่วมแล้วก็มันลดลงตอนนี้
มันก็เลยกลายเป็นเกาะ
แม่นกลายเป็นเกาะ
แล้วมีผู้ใดไปเสี่ยมยังครับ
บ่ครับ
บ่เลยเนาะ
มีแต่ชาวบ้านแถวนั่นล่ะ
ที่เขาเจ้าเป็นเจ้าของพื้นที่อะ
พื้นพื้นที่หม้องหั้นดั้งเดิมน่ะมันเป็นพื้นที่ ของเอ่อบ้านหนองตานาเก่า
บ้านหนองตานา
ครับ
ครับผม
บ้านหนองตานาเก่าแต่สมัยที่เพิ่นบ่ทันสร้างเขื่อนอุบลรัตน์มันสิเป็นมันสิเป็นบ้านคน
อ๋อ ครับผม
เมื่อเพิ่นสร้างเขื่อนอุบลรัตน์แล้วเพิ่นเก็บกักเก็บกักน้ำแล้วบัดนี้หมู่บ้านก็ต้องอพยพออกนี่เพราะ
อพยพขึ้นไป
น้ำมันมาท่วม
ครับผมไปอยู่เนี่ยก็คือขึ้นมาหม่องสูง
ครับขึ้นไปเมืองสูง
หม่องหมู่บ้านเก่าก็กลายเป็นเวิ้งเขื่อน
ครับเป็นเวิ้งน้ำเวิ้งเขื่อนไปเดี๋ยวนี้
ครับผม
บัดนี้ก็หม้องที่เราสิไปเดี๋ยวนี้ สิบอกบ่ล่ะ
เอาบอกเลยครับมันมีหยังอยู่หั่น
มัน
ขุมทรัพย์บ่
มันเป็นปราสาทเก่าครับพี่น้อง ปราสาทเก่าบ้านหนองตานา
ตัวอังสันเนาะบาดนี้ <laughs> ผีภาษาเลยติ
แม่นครับ
โอ
พศสองพันห้าร้อยศูนย์แปด
้ สองพันห้าร้อยแปดเนาะ
เพิ่นก็เริ่มอพยพไปปราสาทตัวนั้นก็บ่ได้ใช้งานก็เป็นป่าแล้วก็น้ำท่วม
โอเคโอเคครับผมว่าเป็นหยังครับพี่น้องคนดีครับ
ครับ บัดนี้พื้นที่ตรงนั้น
<laughs>
มันประกาศเป็นพื้นที่อุทยานครับมันเป็นพื้นที่อุทยาน
อ๋อครับผมครับผมก็อยู่ในความดูแลของอุทยานเฮานี่เนาะ
ครับของอุทยานครับผม
ว่าเป็นหยังพี่น้องผมกับบ่าววงคนดีครับตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เด้อพี่น้องเด้อไปได้หมดไปเฮาไป
ก็อยากพาพี่น้องไปเบิ่งครับมันงามอยู่พื้นที่มันสวยงามหลายๆเลยล่ะ
ครับผมครับผมมาไป เปิดเผยอยู่ที่นี่ที่แรกเนาะช่องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ช่องเหตุผลเหนือชีวิตช่องแรกเลยไปพี่วงเฮา
ก็อยาก อยากถ่ายให้พี่น้องนักท่องเที่ยวใครอยากมาเที่ยว
ครับผม
ภูเก้าภูพานคำก็อยากใครอยากเห็นนะก็เลยสิไปถ่ายมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำ
เออ ครับผม เอาเอาเอาโอเคโอเค
ครับเพื่อ เพื่อได้ให้นักท่องเที่ยวเราไปพิจารณาว่าเป็นตามาเที่ยวบ่
ครับผมครับผมเอาเอา
ครับมื้อนี้ก็มาในนามของ หมู่พวกของก่อนฮักแล้วก็มาในนามของเจ้าหน้าที่
ครับผม ครับผมเส้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ของเจ้าของพื้นที่ <laughs> ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
เอาไปไปไปเข้าไปไปครับพี่น้องเข้า ครับพี่น้องตอนนี้ผมกับพี่บ่าววงก็กำลังจะลงเรือนะครับผมก็ตาม กฎกติกานะครับผมการมาเที่ยวอุทยานเราก็ต้อง ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับผมอย่างพี่วงนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่ง แล้วมื้อนี้ผมก็ได้รับเกียรติ จะว่าได้รับเกียรติก็ว่าได้ได้ นี่ก็ว่าได้นะครับพี่น้องเอ้าเพราะว่าผมก็กับพี่วงก็คุ้นเคยกันแล้วก็ ถือว่าเป็น เป็นรายแรกได้ที่มีโอกาสได้ ได้ไปเกาะนี้นะครับผมก็เฮาก็ทำตามคำแนะนำพวกนี้มาในฐานะนักท่องเที่ยวพร้อมมาในฐานะ หมู่พี่วงพร้อมนะครับผมเฮาก็ไปนำกันเนาะพี่วงเนาะ ไปเฮาพี่น้อง โอ้ บ่ได้นั่งเรือดนหรอกพี่น้องเฮา ไป ครับพี่น้องเฮา สำหรับเกาะกลางน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่พี่บ่าววงสิพาผมไปสำรวจ ในมื้อนี้นะครับเป็นเกาะกลางน้ำที่เพิ่งจะโผล่ขึ้นมา ในน้ำนะในน่านน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ปีนี้นะครับผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ตอนนี้ก็ช่วงเดือนต้นเดือนกุมภานะครับผมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนพื้นที่บริเวณนี้ก็คือเป็นแผ่นดินนะครับผมเป็นแผ่นดินเชื่อมต่อกัน อยู่ในเขตของบ้านหนองตานา ตำบลโคกใหญ่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปนะครับหลังจากที่มีการ เฮ็ดเขื่อนมีการอพยพย้ายหมู่บ้านออกไปนะครับผมกะ บริเวณพื้นที่แถวนี้ก็ถูกน้ำท่วมนะครับจนกระทั่งมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับน้ำลดลงระดับน้ำลดลงแล้ว พื้นที่ตรงนี้ก็เลยโผล่ขึ้นมากลายเป็นเกาะนะครับผมซึ่ง ผมกับพี่บ่าววงก็ถือว่าเป็นทีมสำรวจชุดแรกนะครับผมที่เข้ามาในพื้นที่นี่นะครับผมก็สิมาเบิ่งว่า จริงๆผมกับพี่บ่าววงมีแพลนอยากจะมากางเต็นท์นอน กินลมชมจันทร์จักมื้อหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเฮาก็มาสำรวจเบิ่งซะก่อนว่า มันเป็นตามาบ่นะครับผมเพราะว่าอย่างที่พี่บ่าววงบอกพื้นที่บริเวณนี้แต่ก่อนเคยเป็นจุดที่ตั้งของ ป่าช้าบ้านหนองตานานะครับเพราะนั้นเฮากะ สิเฮ็ดหยังทำหยังสิไปไสมาไสเฮากะ ระวังไว้แหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องจั่งใดกะนำผมกับพี่บ่าววงไปสำรวจนำกันนะครับผมว่าพื้นที่ตรงนี้สิเป็นจั่งใดสิเหมาะกับการที่ นักท่องเที่ยวเพิ่นจะขึ้นมาหรือว่าเหมาะกับการมาทำกิจกรรมหยังบ่นะครับพี่น้องเฮากะไปนำกันเลยกับผมกับบ่าววงครับ นำมาเลยพี่น้องเฮา มันเป็นป่าช้าเก่าว่าติพี่วง โอ้พี่น้องเฮา ยามกลางเว็นมันก็บ่เป็นตาย้านแล้วล่ะว่าผีป่าช้าก็ได้
ท่านหลาย
ครับผม เฮาอีกกลางเต็นท์ไสล่ะพี่วง
ย่างเบิ่งก่อนเดี๋ยว
เออย่างเบิ่งเนาะ เด้อพี่น้องเนาะผมกับพี่วงก็มาฮอดเกาะแล้วทางพุ่นก็เป็นฝั่งภูขาดเนาะพี่วงเนาะ เดี๋ยวเห็นภูขาดนะครับแล้วก็อุทยาน พุ่นผลไม้ป่าพี่น้อง ทันนะครับผม โอ้ย
แต่แบบนี้เลย
ต้นแต่ใหญ่ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปดพอดีพี่วง
น้ำท่วมมาก
แม่นบ่
แม่น
เนี่ยเพิ่งจะโพเนี่ย
ครับ
โอ้จักปีแล้วเนาะ
ไม่มันก็ เอาปีนี้ก็ปีหก หกห้า
ท่วมนี่ท่วมมิดต้นไม้เลยบ่หรือว่าเห็นโพนิดๆอยู่
นี่แหละครับโพโพ
อ๋อ แต่ว่าพื้นดินนี่บ่โพเนาะ
อยู่ระดับนี้เด้
อ๋อครับผม
ตอนที่น้ำท่วมคักๆวันนี้น้ำลดมากเลยนี่แหละตามที่เห็นนะครับ
โอ้ อืม นี่พี่วง หลักฐานทางโบราณคดีครับ เฮาสิบ่พ้อของเก่าอยู่ติเนาะ
โอ้ยสิพอจะได้นะแต่ปีศูนย์แปดพุ่นเนาะ
ไม่ว่าเนี่ยแล้ว
ปีนี้ก็ปีหกห้าแล้วเนาะ
เออ
นี่ครับ
โอ้สิแม่นอิหยังเนาะนี่โบกส้วมบ่
บ่บ่เป็นธาตุ
ธาตุกระดูก
แมนครับ
นี่พี่น้องเฮา
ตัวนี้คือปราสาทเก่าเด้
โอ้ ปราสาทเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อาจจะเป็นธาตุ
ธาตุกระดูกเนาะ
ครับอิฐอิฐแบบนี้มันเป็นอิฐซุมื้อนี้มันมีอยู่ที่อิฐใหญ่ปานนี้ อิฐรุ่นนี้อิฐโบราณเด้นี่ครับ
อิฐม่อนแดงนะครับพี่น้องอิฐโบราณ
ก็มันหนา
ครับผม
หนาหาบ
อืมแสดงว่าจุดที่เรายืนอยู่นี่คือผีปราสาทเลยเนาะนี่
ผีป่าช้า
นี่ก็
บ้านหนองตานา
นี่ก็อีกธาตุหนึ่งนี่ครับ
ครับผม
แต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวเพิ่นก็คือสิไปนำน้ำหมดแล้วล่ะติเนาะ
แม่น น่าจะไปน้ำน้ำเบิดแล้ว
<laughs> อาดยามมื้อคืน
จังในนิยายบ่
ยามมื้อคืนมันคือสิเป็นตาย้านแท้พี่วง
โอ้เฮาเบิ่งให้มันเป็นตางามบ่ให้เบิ่งเป็นตาย้าน
เบิ่งเป็นศิลปะเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งต้นไทร
เออ ต้นไทรย้อย
ต้นโพให้นะครับผมต้นโพให้อยู่บ้านเอิ้นต้นโพให้แต่ว่าจริงก็ต้นโพล่ะพี่น้อง
ครับ
ต้นโพแล้วก็มัน
นี่เดียว
โอ้
งามงามเนี่ย
ถ่ายหนังได้เลยเด้นี่
ก็จังว่าแล้วเห็นบ่หนังองค์บากเขาปีนไล่กันอยู่หั่น
เอาว่ามันมาถ่ายอยู่นี่ติ
ก็บ่ล่ะ
เอามาคืออยู่เด้ล่ะ
แต่ว่านี่ก็มาถ่ายกันว่าธรรมดาเลยเนี่ย
อันแล้วครับเนี่ยคืออยู่เด้พี่วง
งามแต่เด้เนี่ยอยู่เทิงเกาะมีต้นไทรงามปานนี้เนาะ
โอ้ ยังว่าครับพี่น้องเฮาต้นโพให้เพิ่นเอิ้น
แม่น
คือหมากกินได้ครับพี่น้อง
นี่ มันนกเต็มอยู่เด้นี่
ครับผม
บ่บ่ทันสุกเด้นี่
นี่นกกามากินหมากโพให้นี่พี่น้องเฮา ภาษาไทยกับโพชัยนะครับ ภาษาบ้านเฮากับโพให้ ห่วยเฮาสิกางเต็นท์ไสล่ะพี่วงเอามันใต้ต้นโพธิ์เป็นหยังล่ะเฮ้
ก็งามเด้ล่ะ มักล่ะ
<laughs> ก็ถือว่าคันบ่นับชาวบ้าน เฮาเป็นคณะแรกเนาะ
แม่น
ที่เขามาเนาะ
แม่น
โอ้ พี่น้องเฮา สุดยอดเลยนะครับผม นี่ กินได้เด้พี่น้องนี่เห็นว่านี่นกกามากินหมากสุกสีดำๆเนี่ย กินได้นะครับผม แต่ว่าคันแม่นเพิ่นเฮ็ดดีๆเนาะพี่วงเนาะ
ครับ
เฮ็ดดีๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีๆเนาะ
จังว่า
ได้เลยเด้
เพิ่นก็ว่ามันงามล่ะถึงมันเป็นพื้นที่อุทยานก็ค่าเพิ่นอยากเข้ามาบริหารจัดการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
อ๋อ
มาเบิ่ง
ก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นนำเนาะ
ครับผมครับผู้อยากมา
ครับผม ห่วย
มาเบิ่งมาเห็น
ผู้มักความท้าทายมักหยังก็ห่วย
มักความเงียบบ่ความเงียบ
แม่นครับก็คือเพิ่นอาจจะมาตั้ง อาจจะมีคนมาขายของเนาะ
ครับ อาจจะมี
ขายกับข้าว แล้วก็นั่ง
ก็สิเฮ็ดแบบ
ชมวิว
ให้อิงธรรมชาติหลายๆนั่นล่ะ
อิงธรรมชาตินะครับเพราะว่าอุทยานเพิ่นบ่ให้ มี แอลกอฮอล์เด้พี่น้องเนาะแม่นบ่ครับผมเฮาก็ ก็บ่ว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะแต่ว่าก็ถือว่านี่แหละพี่น้องเฮาก็บ่เป็นหยังนะครับผม ก็จั่งค่อยว่ากันเนาะพี่วง
ครับ
สุดยอดนะครับพี่น้องเฮาที่เห็นก็ มีต้นโพธิ์ล่ะพี่น้องเฮาไปทางพุ่นไปพี่วงไป
ได้
ไปย่างไปทางพุ่นเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮาก็ผมกับพี่วงก็ย่างสำรวจได้
สะดวกมา
แปะอ้อมเกาะแล้วล่ะพี่น้องเฮาก็ เป็นจุดสนใจก็คือเนาะมีต้นโพธิ์นี่เนาะพี่วงเนาะ
ครับผม
แล้วก็ป่าบักทันล่ะพี่น้องเฮาแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวเพิ่นอยากจะมากางเต็นท์นอนจั่งซี้
ครับผม
ก็ก็ควรจะมีเจ้าหน้าที่เนาะ
แม่นเจ้าหน้าที่ของอุทยานพามา
พามา
เพื่อความสะดวกและก็ความปลอดภัย
ครับผมก็คือขออนุญาตเนาะพี่วงเนาะ
ขออนุญาต
ขออนุญาตแล้วก็
ลงหม้องที่ทำการอุทยาน
ครับผม
ภูเก่าภูพันคำอะแล้วก็
ครับผมก็
มีเจ้าหน้าที่เพิ่นสิพามาขี่เรือมา
ครับผม ครับผมอาจจะบ่ถึงกับกางเต็นท์
ครับอาจจะมา ยามวันจั่งซี้ก็สิมากางเปนอนในร่มเบิ่งวิวเอาความเงียบสงบนะครับ
ครับผม พอค่ำเราก็ออกไป
เออพอค่ำแล้วก็กลับไปกลับเข้าไปนอนอยู่หม้อง
ครับผม อืม
หม้องบริเวณพื้นที่อุทยานก็ได้ไป
ครับผม
นอนอยู่ที่บริเวณที่ทำการแหลมสำราญ
เออพื้น เออแล้วหันมาก็มีที่พัก
ลานกางเต็นท์
มีหม้องกางเต็นท์เนาะพี่วงเนาะ
ครับผม
หม้องหันจะชัวร์กว่าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าถามว่าถ้าอยากมา มาเที่ยวมาสำรวจ
มาแบบเงียบๆมาอ่านหนังสือยามวัน
มาแบบเงียบๆก็ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นพามา
ครับผม
มาได้
ครับผม
แล้วก็ค่ำก็กลับ
ครับ
จั่งซี้ดีกว่าเนาะพี่วงเนาะ เพราะว่าหยังดอกพี่น้องมันก็ค่อนข้างจะนั่นอยู่นะครับพี่น้องหนึ่ง หนึ่งเนาะป่า
มันเป็น มันเป็นป่ามันเป็นเกาะ
ป่าเกาะนะพี่น้องเฮาเฮาก็บ่ฮู้หรอกว่าบางครั้งเรื่องเหนือธรรมชาติก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะกลางค่ำกลางคืนสิว่ามันบ่มีมันก็บ่แม่นดอกพี่น้องเพราะซั่นคนบ่หลงป่าดอกแม่นบ่
ปราสาทน้ำมูล
แม่นครับไอ้สำคัญเมื่อกี้ผมก็เห็นแล้วหลักฐานนะพี่น้องเฮามีธาตุกระดูกเก่านะคงจะเป็นป่าช้าคืออย่างพี่วงว่าล่ะก็เอาเป็นว่ามาสำรวจขออนุญาตเป็นเป็นเรื่องเป็นเล่าวเนาะพี่วงเนาะ
ครับ
ขออนุญาตกับทางหัวหน้าเพิ่นเป็นเรื่องเป็นเล่าวเป็นเป็นกรณีเป็นกรณีไปดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอาสิเนาะพี่วงเนาะเพราะนั่นก็เอ้าบ่ได้พ้อกันดนเป็นใดหน้าที่การงานแฟนเพจถามหาอยู่
ก็ไคอยู่
ใครอยู่เนาะ
แต่ว่ามันแฮ่งบ่ค่อยว่างแล้วบ่ได้ไปนำกันคือเก่าเด้พี่น้องผู้เบิ่งก็ได้บ่เห็นบ่าววงไปกับบ่าวกวนเป็นจั่งใดน้อว่าแต่ว่า
ครับผมก็บ่เป็นหยัง อืม
มันมันหน้าที่มันมันรับผิดชอบหลายกว่าเก่าพี่น้อง
ผมก็บ่ค่อยได้ไปดอกพี่น้องเพราะหลายผมก็ไปหาท้ายควายอีกช่องหนึ่งล่ะพี่น้องก็นำไปเบิ่งผมในช่องควายล่ะคนคนชีวิตนะครับ
นี่บ่าว ครับนี่บ่าวก่อนบ่มาหาก็บ่ได้พ้อกันเด้นี่
ครับผมครับผมครับหยังอะเอาเฮาก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่วงไปเฮานั่งเรือกลับก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
สวัสดีครับผมครับพี่น้องเฮาการสำรวจเกาะบ้านหนองตานาตำบลโคกใหญ่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูของผมกับพี่บ่าววงกะจบลงไปนะครับพี่น้องเป็นใดครับผมจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นคือว่าแหละครับพี่น้องเป็นผีปราสาทเก่าคือยังพี่บ่าววงเล่าว่านะครับผมกะหลักฐานทางโบราณคดีหลักฐานทางประวัติประวัติศาสตร์ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่ยังกะมีให้เห็นนะครับเป็นสถูปร่างเป็นธาตุเป็นร่องรอยสิ่งก่อสร้างนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับที่มีการปั้นเขื่อนที่มีการเฮ็ดเขื่อนนะครับผมจนมาฮอดปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กะพื้นที่กะถูกน้ำท่วมมาหลายปีนะครับแล้วปีนี้ก็โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับผมสำหรับการที่ผมกับเบ้าวงได้สำรวจมื้อนี้ก็พ้อจุดไฮไลท์นะครับผมก็คือต้นโพนะครับผมต้นโพบักงามเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ป่าบักท่านแล้วก็มีร่องรอยชาวบ้านนะครับผมเพิ่นก็ขึ้นมาแวะพักเวลาชาวบ้านเพิ่นมาเลาะหาปลาอิหยังแถวแถวรอบเกาะเพิ่นก็มาแวะพักนะครับพี่น้องเฮากะมีร่องรอยอยู่นะครับถามว่าผมกับพี่เบ้าวงเป็นชุดแรกบ่กะถ้าบ่นับชาวบ้านผมกับพี่เบ้าวงก็ถือว่าเป็นทีมสำรวจชุดแรกนะครับที่ขึ้นมานะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องเฮาผู้สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจอยากจะมาหาบรรยากาศสงบสงบในการพักผ่อนหย่อนใจสนใจอยากจะมาเกาะแห่งนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับผมทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานภูพันคำนะครับผมที่ลงมาจากภูขาดนะครับผมลงมาจากช่องเขาขาดตรงศาลปู่หลุบนะครับผมก็ลงมามาฟังโน่นสังแล้วก็สิเห็นอุทยานอยู่ ทางซ้ายมือนะครับผมหรือว่ามาทางอำเภอโนนสังอุทยานก็อยู่ขวามือนะครับผมก่อนสิฮอดช่องเขาขาดนะครับพี่น้องเฮาก็สามารถที่สิติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานเพิ่นได้โดยตรงนะครับผมให้เพิ่นพาขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นพาขึ้นมาจะมาทำกิจกรรมอิหยังก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นมันก็มาได้อยู่ดอกพี่น้องเฮา จริงๆสถานที่ตรงนี้ก็เหมาะนะครับผมเป็นพื้นที่ใหญ่เติบเด้อพี่น้องประมาณเกือบห้าสิบหกสิบไร่พุ่นละนะครับผมบ่ว่าจะเป็นมาท่องมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหรือว่า นักเรียนนะครับพี่น้องเฮานักเรียนลูกเสือมาเฮ็ดกิจกรรมเข้าค่าย เข้าฐานผมว่าเหมาะนะครับพี่น้องเฮา สำหรับผู้ที่มักความท้าทายกะ อยากจะมาลองกางเต็นท์นอนเมืองกลางค่ำกลางคืนกะติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เพิ่นพามาผมก็ว่าน่าจะโอเคนะครับผมส่วนผมที่มีแผนไว้กับพี่บ่าววงว่าจะมากางเต็นท์นอนกะ ก็บ่แน่นะครับพี่น้องก็อาจจะมาพากันมาจริงๆจะมาเสี่ยม นอนเมืองก้อนก็ได้นะครับผมก้อนคณะอื่นเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็น แลนด์มาร์คหม่องใหม่ของอำเภออุบลรัตน์ของอำเภอโนนสังของอุทยานนะครับพี่น้องผู้ที่สนใจก็คือว่าล่ะพี่น้องสามารถที่สิติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานเพิ่นได้โดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ผมกับเบ้าวงก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุผู้สุคนที่เขามาติดตามเขามาเบิ่ง ที่ยังบ่ถิ่มผมเบ้าก่อนฮักบ่ซั่นก็ สามารถติดตามผมได้ทั้งเพจเหตุผลเหนือชีวิตทาง YouTube แล้วก็ คนคนชีวิตนะครับพี่น้องช่องควายงามทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ก็เบิ่งไปได้พร้อมกันนะพี่น้องเฮาปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่สถานการณ์บ้านเฮาก็ ถ้าคลี่คลายไปในทางที่ดีก็ผมก็จะออกเดินทางออกไปหาเรื่องเล่าวดีๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ทางเพจ เหตุผลเหนือชีวิตคือเก่าล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็การสำรวจเกาะมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ล่ะพี่น้องเฮาแล้วกลับมาพ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกราบสวัสดีครับ